สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ค่ำคืนนี้มาตามสัญญาผมจะมาสรุปงาน The BWord Conference ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวานนี้ ทั้งหมดผมจดเฉพาะเนื้อเนื้อมานะครับเพื่อนๆ ส่วนน้ำน้ำเนี่ยผมเทออกหมด ที่คุยกันประมาณ 1 ชั่วโมง จริงๆ แล้วงานนี้มีspeaker หลายคนนะครับ แต่เราจะโฟกัสเฉพาะแค่ 4 ท่าน นั่นก็คืออีลอน มัสก์ แจ็ค ดอร์ซี่ แคทธี วูด และพิธีกรของช่วงนี้ก็คือคุณสตีฟ ลี คุณสตีฟ ลีถามคำถามได้ดีมากๆ สตีฟ ลีเนี่ย เคยทำงานกับ Yahoo เคยเป็น Product Director กับ Google นะทุกวันนี้ทำงาน Square นะคือแกเป็นเด็กของแจ็ค ดอร์ซี่อ่ะนะพูดง่ายๆ คำถามแกเนี่ยคือมันตรงใจสายเลือดบล็อกเชนจริงๆนะครับ แต่ไฮไลท์ของช่วงนี้ของงาน The BWord เนี่ยถ้าเปรียบเป็นมวยสากล มันประมาณยกที่ 6 ยกที่ 7 ที่ระหว่างคุณอีลอน มัสก์กับคุณแคทธี วูดนะมาคุยกันเกี่ยวกับการขุดบิทคอยน์และในเรื่องของพลังงานนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวจะสรุปตรงนั้นให้ฟัง แต่ตอนนี้เราจะมาอ่าน quote ที่มันเป็นข่าวดังๆ และเป็นคำพูดที่โดนใจนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนพอสมควรนะครับ เพื่อนๆดูให้จบนะ และจะต่อภาพได้เองนะฮะอีลอนบอกว่าผม pump แต่ผมไม่ dump นะครับ คือสตีฟลีถามว่า เออเนี่ยคุณก็มีเป็นอินฟลูเอนเซอร์บน Twitter พอสมควรนะทุกครั้งที่ทวีตมาราคาของเหรียญก็ขึ้นบ้างอะไรบ้างนะอีลอนบอกว่าผมพัมแต่ผมไม่ dump คือเขาดันราคาแต่เขาไม่เทขายนะเขาไม่เคยเทขายทำกำไรนะอันนั้นหนึ่ง อีกอันหนึ่งอีลอนบอกว่าเขาเป็นแฟนของ decentralized finance อีลอนชอบ DeFi นะครับ อีลอนถือ Bitcoin Ethereum Dogecoin เขาบอกว่าผมถือ Bitcoin นะ แล้วก็มี Ethereum กับ Dogecoin นิดหน่อยอีลอน มัสก์นี่รวยอันดับ 2 ของโลก ถ้าเขาบอกว่านิดหน่อยเนี่ย เพื่อนๆก็คำนวณเอานะครับ คืออย่างพวกเราเนี่ย ผมเชื่อว่าเรามีตังเที่ยวเกาหลีได้อะนะ แต่แกเนี่ยคือแกเที่ยวอวกาศได้อะเพราะฉะนั้นคำว่านิดหน่อยของแกเนี่ยมันอาจจะมหาศาลก็ได้ แกไม่ได้ระบุจำนวนนะครับ และอีกอันหนึงก็คือ Tesla จะกลับมารับ Bitcoin อีกครั้ง เดี๋ยวตรงนี้ผมจะขยายความอีกที ตรงนี้คือยกที่ 6 ยกที่ 7 ที่ต่อยกันนะฮะ Tesla จะกลับมารับ Bitcoin อีกครั้ง พอพูดคำนี้ปุ๊บเนี่ย ผมดูกราฟตลอด ระหว่างประชุมกันเนี่ย ผมดูกราฟของ Bitcoin ของ Dogecoin ของ Ethereum ตลอดเลยนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ เขาบอกว่า SpaceX มี Bitcoin เอ้ย อันนี้เป็นอะไรที่เขย่าวงการเพื่อนๆ เพราะแทบจะไม่มีใครรู้เลยว่า SpaceX บริษัท SpaceX ถือ Bitcoin อยู่ด้วยนะครับ ตอนแรกเรานึกว่า Tesla อย่างเดียว อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆนะเพื่อนๆ มีเซอร์ไพรส์ในงานเลยนะครับ แล้วก็ Starlink นะครับ จะมาช่วย Bitcoin ในเรื่องของ Scaling นะครับ Starlink มันก็คืออินเทอร์เน็ต Satellite ที่ SpaceX ไปติดตั้งอะนะเพื่อนๆ ตอนนี้เรารู้กันอยู่ในเรื่องของวงการคริปโตเคอเรนซีว่า Bitcoin เนี่ยนะฮะ คือถ้าจะมาใช้กันทั่วโลกเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ Network นิดนึงนะฮะ คือ Block Size มันอาจจะรับ capacity ไม่ได้นะครับ ใครที่ไม่เข้าใจรายละเอียดของตรงนี้ไม่ต้องมาสนใจมันมากนะส่วนสายเทคนิคน่าจะเข้าใจดี เขาเชื่อว่า Starlink เนี่ยจะมาช่วยในเรื่องของ scaling ได้นะครับ อันนั้นไม่สำคัญเท่าไหร่ เดี๋ยวสำคัญเดี๋ยวก็คือยกที่ 6 ยกที่ 7 เดี๋ยวมาคุยกัน Tesla โอเค Tesla เนี่ยนะเขาบอกว่านี้ เขาบอกว่า Tesla ในยุโรปเนี่ยนะครับ บัญชีธนาคารของเขาเนี่ยติดลบทุกวันเลย เพราะยุโรปเนี่ยนะตอนนี้คือเป็นเขาเรียกว่า negative interest negative interest ก็คือปกติเราเอาเงินไปฝากธนาคาร เราได้ดอกเบี้ยรายปี ใช่ไหมเพื่อนๆศูนย์จุดเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ก็ตามแต่ แต่ Tesla เนี่ยคือแน่นอนบริษัทใหญ่มีเงินมหาศาลเนี่ยเขาเห็นดอกเบี้ยมันลดลงอ่ะคือที่ยุโรปเราต้องเสียตังค์ให้ฝากธนาคารนะ เราฝาก100เนี่ยธนาคารเอาไปบาท 2 บาท 3 บาทนะเพื่อนๆ ทุกปีนะฮะ เพราะฉะนั้นแต่ละปีเนี่ยเงิน fiat มันน้อยลง อีลอน มัสก์ก็ต่อยเข้ามาว่านะสงสัยต้องย้ายไปบิทคอยน์สงสัย Tesla ต้องย้ายไป Bitcoin เพราะ balance sheet ของ Tesla เนี่ยตอนนี้ติดลบ แบบเขาบอกว่า real time เลยอ่ะเข้าไปทุกครั้งที่นึกภาพเด็กคุณ log in เข้าไปใน banking อ่ะ mobile banking อ่ะและเงินคุณแบบน้อยลงทุกวันน่ะนะฮะนั่นคือยุโรปนะเพื่อนๆ นี่ไม่ใช่ประเทศที่แบบมีแต่ต้นมะพร้าวนะครับ ยุโรปนี่คือจริงๆ ไม่น่าเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่โลกเรามันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง negative interest rate เป็นดอกเบี้ยติดลบ ต้องเอาเงินให้ธนาคารให้เงินธนาคารเพื่อที่จะฝากกับเขาอะต้องเสียดอกเบี้ยให้เขาอะนะครับแจ็คดอร์ซี่พูดถึง wallet นะครับเขาพูดประมาณว่าเขาต้องการจะทำให้มันมากกว่า hardware wallet นะแล้วก็จะเป็นพูดในเรื่องน้ำๆนิดหน่อย ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ hardware wallet เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องจับตามองกันในเรื่อง wallet นะว่าจะมีฟังก์ชันอะไรนะ แต่สำคัญก็เขาบอกว่าเขาจะฟังเสียงจาก Crypto Community นะให้ wallet ของเขาเนี่ยมี มี การทำงานที่ดีขึ้นนะมีฟังก์ชันล้ำๆขึ้นนะครับ อีกอันนึงจะเป็นในเรื่องของคุณแจ็คดอร์ซี่พูดถึงโปรเจกต์ Blue Sky นะครับโปรเจกต์ Blue Sky เนี่ยก็คือ Decentralized Social Media นะทุกวันนี้เพื่อนๆหลายคนที่เพิ่งเข้ามาในวงการ tech เนี่ยนะฮะอาจจะไม่เข้าใจว่า โซเชียลมีเดียที่เราใช้อยู่เนี่ยมัน บางคนหลายคนคิดว่ามัน decentralized แล้วนะฮะซึ่งมันไม่ใช่อย่างแพลตฟอร์มอย่าง YouTube เงี้ยวันหนึ่งผมอาจจะโดนเขี่ยก็ได้นะครับหรืออย่างบัญชีบน Twitter เนี่ยเพื่อนๆนึกภาพเด มีผู้ใหญ่คนดังกี่คนที่วันหนึ่ง Twitter แบบลบบัญชีออกเลยห้ามใช้ตลอดชีวิตหรือห้ามใช้1ปีหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นระบบ centralized บริษัทมีอำนาจที่จะควบคุมบัญชีนั้นๆนะมีอำนาจที่จะตัดบัญชีนั้นๆออกแต่ถ้ามันเป็น decentralized มันคืนอำนาจให้กับประชาชนเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ชอบใคร เราสามารถเป็นหนึ่งในเสียงที่โหวตออกได้ไม่ใช่แบบ นะบริษัทคนเดียวอะนะครับเป็นเหมือนกับระบบพีระมิดอะนะครับนายใหญ่มีอำนาจสูงสุดอะนะ ก็ อันเนี้ยเป็นอะไรที่น่าจับตามองพอสมควรพอแจ็คดอร์ซี่พูดถึง Blue Sky Project นะพูดถึง Twitter บ้างอะไรบ้าง อยู่ดีๆ อีลอน มัสก์ถามว่าเฮ้ยแจ็ค ทำไมนายไม่รับ Bitcoin ในการโฆษณาบน Twitter นะ Twitter มีโฆษณาเยอะมากๆเลย ทำไมไม่ให้ห้างร้านเนี่ยจ่าย เป็น Bitcoin ล่ะนะเพื่อที่จะมาลงโฆษณา พอถามตรงนี้นะเพื่อนๆนะแจ็คดอร์ซี่แบบสะดุ้งนิดนึงเลยแบบ เหมือนกับตั้งตัวไม่ทันนะครับคืองานเนี้ย อีลอน มัสก์นี่นะครับแกเริ่มงานเนี่ยแกมาเหมือนคนเพิ่งตื่นนอนนะเพื่อนๆนะแกมาแบบอย่างนี้บ้างนะแล้วก็ดื่มน้ำตลอดโอ้โหแก ผมเห็นทั้งคู่อ่ะทั้งอีลอน มัสก์ทั้งแจ็คดอร์ซี่เนี่ยดื่มน้ำกันเนี่ยถ้าเป็นผมเนี่ยขอตัวไปปัสสาวะแล้วอ่ะนะดื่มน้ำดื่มน้ำแล้วก็แบบเหมือนก็ง่วงอ่ะ แต่แกมาตื่นตอนที่คุยกับ แคทตี้วูดนะ แต่เนี่ยพอแกถามว่าทำไม Twitter ไม่รับนะ แจ็คดอร์ซี่ก็แบบ แกก็เหมือนกับพยายามโบยอ่ะพยายามตั้งตัวไม่ทันอ่ะแกก็บอกก็ เดี๋ยวจะอนาคตอาจจะมี option นั้นก็ได้นะอนาคตอาจจะมี option นั้นก็ได้ที่ ให้ ห้างร้านหรือคนที่ต้องการ ลงโฆษณาบน Twitter นะจ่ายด้วย Bitcoin แต่แกไม่ได้บอกว่าผมจะทำนะแต่นี่คือเป็นคำถามที่เหมือนกับโดนรถไฟชนนะครับ ก็ เอาละอันนั้นไม่สำคัญเท่าไหร่นะ มาสำคัญตรงนี้เพื่อนๆจุดสำคัญก็คือ ตอนที่ Elon Musk พูดถึงในเรื่อง Bitcoin Mining นะการขุดเหมือง Bitcoin เขาบอกว่านะเขาบอกว่าไอใน เรื่องของการขุด Bitcoin เนี่ยนะฮะ ผมดูแล้วตอนนี้มันกำลังเดินหน้าเข้าไปใช้ พลังงานทดแทนดูแล้วน่าจะเกิน 50% แล้ว นะและไอ้ปัญหาในเรื่องของพลังงานถ่านหินหรือเหมืองขุด Bitcoin ที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยอย่างยกตัวอย่างอย่างในประเทศจีนเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มปิดตัวลง นะ แต่ ผมอยากจะตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนนะครับ และเชื่อว่าสุดท้ายแล้ว Tesla จะกลับมารับ Bitcoin อีกครั้ง นะครับ คืองานนี้นะเพื่อนๆเรารู้กันอยู่ว่า คุณแคทตี้วูดเนี่ยอยากจะมาฟังเสียง อีลอน มัสก์เกี่ยวกับทำไมนายถึงหยุดใช้นะหยุดให้ Tesla หยุดรับ Bitcoin นะอยู่ดีๆแบบฟ้าผ่ามาเลยอะนะฮะ ตรงนี้มันมี คือเรื่องสำคัญที่สุดในเรื่องของ ปัญหาในเรื่องที่เขาแบบออกมาหยุดใช้ Bitcoin หยุดรับ Bitcoin นะเพื่อนๆคือปัญหาก็คือ ESG นะครับ ESG คืออะไรนะเพื่อนๆตรงนี้เพื่อนๆแบบฟังผ่านๆแล้วแบบเก็บความรู้ตรงนี้ไว้หน่อยนะเพราะมันสำคัญมากแล้วมันจะมี ผลสำคัญกับอนาคตในเรื่องของ Cryptocurrency แล้วก็ corporate ใหญ่ๆนะครับ ESG ก็จะพูดถึง ในเรื่องของ environmental social แล้วก็ governance นะครับสิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็ธรรมาภิบาล ปกติเลยเนี่ยคนทำงานบริษัททั่วไปเราจะได้ยินคำว่า CSR ส่วนใหญ่นะครับ Corporate Social Responsibility นะสิ่งที่บริษัททำให้กับ สังคมสิ่งแวดล้อมอะไรประมาณนี้นะครับที่บริษัทแบบพาเราไปทริปแบบเพื่อนๆนะขึ้นไปบนภูเขาแล้วก็ไปสอน A ถึง Z นะเด็กชาวเขาแล้วก็วันรุ่งขึ้นกลับมาทำงานบริษัทต่อนะทำงานเพื่อสังคมอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ CSR เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นอะไรแค่เล็กๆเท่านั้นเองนะมันเป็นคล้ายๆกับ internal มากกว่านะเป็นภายในมากกว่า แต่ ESG เนี่ยทุกวันนี้มันเป็นมาตรฐานโลกนะ ห้างร้านธนาคารรัฐบาลต่างๆเนี่ยรัฐบาลจะนำบริษัทเข้ามาลงทุนยอมให้บริษัทเข้ามาลงทุนในประเทศหรือธนาคารใหญ่ๆถ้าจะปล่อยกู้ให้บริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ย เขาจะต้องดูในเรื่องของ ESG นะ Environmental Social แล้วก็ Governance นะครับ Environmental ก็นะสิ่งแวดล้อมดูแลสิ่งแวดล้อมหรือเปล่านะ Social ก็คือสังคมนะครับ Governance ธรรมาภิบาลก็เหมือนกับ ในการปกครองของบริษัทเนี่ย มันมีคุณธรรมไหมนะครับผู้บริหาร มีเมตตาธรรมกับพนักงานไหมนะครับมีการใช้เส้นสายไหมมีการ แบบ abuse นะคนงานหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคือเป็นระบบ การปกครองภายในนะครับ ทีนี้ตรงนี้มันสำคัญยังไง คือ Cathie Wood เนี่ยเขาจับทางได้ไง เพราะอะไร เพราะ Tesla เป็นห่วงในเรื่องของคะแนน ESG มากๆ ESG นะเพื่อนๆ ถ้าคุณมีบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ย แล้วคุณต้องการให้แบบมีคะแนนสูงเนี่ย คุณต้องจ้างบริษัท consult มานะ เข้ามาแบบปรึกษาว่าทำยังไงให้ ESG คะแนนเราสูงอ่ะแล้วเราจะได้ดูดี เราจะได้ขยายไปต่างประเทศ เราจะได้กู้แบงค์ได้นะ เราจะได้มีการยอมรับ ผมจะเอารถไปขายในประเทศนั้นประเทศนี้เนี่ยนะ บริษัทประเทศนั้นก็จะดูว่า ESG เขา คะแนนสูงเท่าไหร่ เขาไม่สนในเรื่องของ CSR นะเขาสน ESG เพราะมันเป็นคะแนนมาตรฐาน นะ Cathie Wood เขารู้ตรงนี้นะว่า Tesla แบบเป็นห่วงเรื่องนั้นมากก็เลยอยู่ดีๆ เฮ้ยไม่รับแล้วนะไม่รับ Bitcoin แล้ว เพราะมันมีปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อม นะครับ เขาก็เลยแทรกเข้ามาเลยนะหลังจากที่คุณอีลอน มัสก์บอกว่าเนี่ย Bitcoin น่าจะกลับมารับ เทสลาน่าจะกลับมารับ Bitcoin อีกครั้ง แต่ผมอยากจะแบบดูให้ชัวร์ก่อนว่ามันใช้พลังงานทดแทนเกิน 50%จริงไหมนะครับ แคทตี้วูดก็เลยออกมาพูดอย่างนี้นะครับเขาออกมาบอกว่าประมาณนี้นะเพื่อนๆเขาบอกว่า แกไม่ได้บอกว่ารู้นะว่าอีลอน มัสก์เป็นห่วงในเรื่องของ ESG แต่แกพูดว่าในเรื่องของ ESG เนี่ยนะดิฉันมองว่า เอาละคนส่วนใหญ่จะมองในเรื่องของ environmental มองในเรื่องของสิ่งแวดล้อม นะครับก็แน่นอนแหละนะพลังงานถ่านหินมาขุด Bitcoin หรือเหมืองแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ ก็เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นการโดนด่ามากที่สุด แต่ social นะครับ S social เนี่ยสังคมเนี่ย ดิฉันว่าน่าจะมีการมองลึก ในเรื่องของสังคมด้วย คือ governance เนี่ยแน่นอนดีอยู่แล้วแหละนะบริษัทอย่าง Tesla เนี่ย สังคมเนี่ยนะ คุณแคทตี้วูดแกก็พูดว่าณตอนนี้เนี่ยนะ เราจะเห็นได้ว่ามี แรงงานต่างด้าวที่ไปทำงานต่างประเทศนะครับหรือคนที่อยู่ในประเทศที่3เอยอะไรเอยเนี่ยการส่งเงินกลับบ้านหรือการส่งเงินให้กันเนี่ยทุกวันนี้โดนบีบจาก corporation นะก็คือบริษัทที่แบบรับส่งเงินนะเพื่อนๆนะรู้ยี่ห้อกันดีนะ ส่ง100กลับไปถึงบ้านเหลือ80นะ ตรงนี้เนี่ย เธอก็พูดว่าเราน่าจะมองความสำคัญในเรื่องของสังคมตรงนี้ด้วยนะ และ Bitcoin มันจะมาแก้ปัญหา ในเรื่องของสังคมตรงนี้เพราะมันคืนอำนาจทางการเงินให้กับประชาชน เพื่อนๆพอเข้าใจไหมฮะ อีลอน มัสยังไม่ได้พูดในเรื่องของ ESG เลยนะ แคทตี้วูดจับทางได้นะ คือ คุณแคทตี้วูดแกเป็นคนฉลาดนะแกนั่งนิ่งๆนะแต่ พอพี่อีลอน มัสจะพูดถึงในเรื่องของขุด นะ ขุด Bitcoin นะ ผมสังเกตเลย body language แกเปลี่ยนเลยนะ การนั่งท่านั่งแกเปลี่ยนเลยนะ คือ แกเป็นถ้า แกเป็นฝรั่งกันนะถ้าพูดแบบภาษาคนไทยเราเนี่ย คือแกเป็นฝรั่งนะ ภาษาวัฒนธรรมไม่เหมือนกันนะ แต่ ในใจผมเนี่ยนะคิดนะถ้าเกิด3คนนี้เป็นแบบเป็นคนไทยแบบ สบายๆลูกทุ่งลูกทุ่งนะ ผมว่าถ้านั่งปูเสื่อนั่งคุยกันนะ พอพูดถึงในเรื่องของ Bitcoin Mining เนี่ยนะ พออีลอน มัสพูดถึง Bitcoin Mining เนี่ยผมนึกภาพแบบพี่แคทตี้วูดแบบอย่านะอย่า <laughs> คือเหมือนกับแกจะยกมือตีเลยอะอย่านะต้องพูดดีๆนะ เพราะอะไร เงินนักลงทุนนะอยู่กับ ARK Invest เยอะนะครับ นักลงทุนเมื่อคืนนี้ นักลงทุนใหญ่ๆเศรษฐีใหญ่ๆจับตาที่แคทตี้วูดว่าจะพูดยังไงในงานนี้นะเพราะว่าคนเข้ามาลงทุนกับ Bitcoin เยอะ คุณแคทตี้วูดแกฉลาดมาก แกเป็นลูกทหารนะเพื่อนๆนะแกมีความอดทนรอที่จะต่อยหมัดแรงๆเนี่ยนะครับ แกจบUSC นะเป็นจบทั้งเศรษฐศาสตร์และเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้น คือแกจบทั้ง Finance ทั้ง Economic นะและแกเป็น หญิงเหล็ก Corporate นะเป็นสาวบริษัทที่เข้าใจในเรื่องของวัฒนธรรมบริษัทเข้าใจในเรื่องของ CSR เข้าใจในเรื่องของ ESG เข้าใจในเรื่องของการเมืองของ Corporate ใหญ่ๆเนี่ยแกเลยกล้าพูดออกมาบอกว่า เอาล่ะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเราเข้าใจนะมันก็ถึงระดับหนึ่งแต่ในเรื่องของสังคมคืนอำนาจให้กับประชาชนอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ Bitcoin จะมาแก้ปัญหาตรงนั้นจะมาคืนอำนาจทางการเงินให้กับประชาชน นะครับเพื่อนๆ แป๊บนะฮะ แล้วแกก็บอกนะอย่าลืมนะ Bitcoin เนี่ยเพื่อสังคมนะครับนะ งานนี้นะเพื่อนๆผมบอกได้เลยว่า เป็นงานที่ผมชอบ จากที่นะเดิมทีจำได้ไหมตอนที่มันมีข่าวมาว่าอีลอน มัสจะมาหรือเปล่าแล้วก็มีการแซวกันนะ Bi Curious หรือเปล่า BWord นะแจ็คดอร์ซี่ชวน มางาน BWord นะ อีลอน มัสบอก Bi Curious หรือเปล่า นะเหมือนกับประมาณว่า ยังไงอะ แบบ ไม่มั่น Bi Curious เพื่อนๆจำได้ไหมผมแปลลำบากนะแปลเหมือนกับว่าไม่มั่นใจในเพศสภาพตัวเองหรือเปล่าประมาณนี้นะครับคือ อีลอน มัสแซวแรงๆนะแจ็คดอร์ซี่ก็ยังแบบโอเคนะไม่ได้มีการทะเลาะกันไม่ได้มีการมาคุยกันแบบว่า ไม่เป็นกันเองนะรู้สึก5นาทีแรกเนี่ยดูไม่เป็นกันเองแต่พอหลังๆเนี่ยดูเป็นกันเอง3คนนี้ผมมองเหมือนกับว่า แจ็คดอร์ซี่เป็นน้องชายคนเล็กอีลอนมัสเป็นพี่ชายคนกลาง และแคทตี้วูดเป็นพี่สาวคนโตผมมองประมาณนี้เลยนะฮะคือ แกกล้าคุยกับน้องชายคนกลางแต่ส่วนแจ็คดอร์ซี่เนี่ยแกก็พยายามคุยกับอีลอนมัสนะแกก็พยายามและแกก็พูดว่า มีอยู่ตอนนึงแกพูดถึง ประเทศประเทศหนึ่งในทวีปแอฟริกาแกบอกเนี่ยผมก็เคยคุยกับบริษัทบริษัทหนึ่งนะเขาทำเกี่ยวกับแท็กซี่อะไรประมาณนี้ก็เคยจะพยายามติดต่อพี่อีลอนไปนะเผื่อว่าเขาจะใช้เทสลาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนกับ break the ice อะเพื่อนๆแบบ เปิดประเด็นให้เราคุยกันสนิทขึ้นอะเพื่อนๆนึกภาพออกไหมเหมือนกับผมบอกเพื่อนๆแบบว่าเนี่ยผมก็เคยจะติดต่อพี่ไปเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าพี่ได้รับข้อความผมหรือเปล่า นะฮะ3คนนี้ ตอนที่คุณสตีฟ นะถามว่าคิดยังไงเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับ3คนนี้ผมให้บทสรุปเพื่อนๆเลยนะ เขามองเหมือนกันเลยเขามองว่า Bitcoin เนี่ยมันให้อำนาจกับประชาชน นะครับ Bitcoin นำพาสันติสุขให้กับโลกนี้3คนนี้พูดต่างกันแต่เป็นในทางเดียวกันมอบอำนาจให้กับประชาชนแล้วก็นำพาสันติสุขให้กับโลกนี้ แต่ที่ผมชอบที่สุดคือ คุณอีลอน มัสก์ ทุกครั้งแกจะพยายาม ที่ใช้คำว่า Cryptocurrency แกไม่ได้แกพยายามหลีกเลี่ยงอ่ะทุกคนนะทั้งแคทตี้โดยเฉพาะแคทตี้วูดเนี่ยนะจะถามว่าเฮ้ย Bitcoin อย่างนั้น Bitcoin อย่างงู้น Bitcoin อย่างนี้เช่นกันกับคุณสตีฟนะ อีลอน มัสก์จะพูดว่า Cryptocurrency ตลอดแกจะพูดถึงเหรียญอื่นตลอด นะครับ ผมถือว่า คือผมชอบทุกคนนะชอบในการวางตัวของ คุณแจ็คดอร์ซี่ชอบการคำถามของแคทตี้วูดซึ่งผมรู้แล้วแหละว่า ผู้หญิงคนนี้คือแกรอต่อยหมัดยก6ยก7อะนะพออีลอนพูดถึงพลังงานปั๊บปุ๊บแกมาเสริมเลยคือไม่ต้องรอให้เครื่องลงเลยอ่ะแกมาแบบมาขับเครื่องต่อเลยอ่ะนะแกพูดเลยสังคมเป็นเรื่องสำคัญทุกวันนี้ระบบการเงินคือแกไม่อยากจะโจมตีใครเพราะแกก็เป็น centralized finance นะครับแต่แกก็ มองว่า decentralized finance เนี่ยมันจะมาแก้ปัญหานะครับให้ความ ไม่เป็นธรรมกับ คนยากคนจนแรงงานต่างด้าวเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยนะฮะ Bitcoin จะมาแก้ปัญหาตรงนั้น เพื่อนๆ ที่เพิ่งเข้ามาในวงการคริปโตเคอเรนซีนะครับ มันจะมีวันที่มันขึ้นนะแล้วเราดีใจวันที่มันลงแล้วเราเซ็งๆเสียใจลมไม่ดีนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าลืมงานวันนี้นะเพื่อนๆอย่าลืมงานวันนี้งานวันนี้เนี่ยมันเป็นการ เสริมใยเหล็กให้กับถนน นะบน ถนนที่พาเราไปมูนนะเป็นการเสริมใยเหล็กให้ถนนเส้นนี้เลยนะเพื่อที่จะสร้างอนาคตให้กับวงการคริปโตเคอเรนซีนะ โดยมี Bitcoin เป็นเหล็กเส้นที่ใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้น นะวันที่เราเศร้าวันที่เราเหงาเนี่ยมองภาพใหญ่มองภาพรวม มองการไกลไว้ก่อน นะฮะอย่าไปมอง3เดือน6เดือนอย่าไปมองว่าวันนี้อยากจะมีความสุขอยากจะให้มันเขียวอยากจะให้มันรีบๆรวยนะฮะ มันไม่ใช่ทางนั้นนะเพราะว่า ระยะยาวยังไงก็ได้เปรียบในเมื่อเจ้าในเมื่อปาวานเขาออกมา ถกเถียงออกมาสนทนากันแบบนี้ผมว่างานแบบนี้จะ เนี่ยต่อไปอาจจะมีการคุยกันหลังไมค์ก็ได้ เพราะว่าไม่มีใครทะเลาะกันไม่มีใครเถียงกันทุกคนคุยกันดีนะฮะโดยมีคุณสตีฟลีเนี่ยโอ้โหผมชอบแกจริงๆแล้วแกเป็นคนที่มีการศึกษาจากแกเด็กเบิร์กลีย์นะแกแบบ คือการศึกษาดีพูดดีนะฉลาดถามฉลาดแล้วก็รู้จักจุดที่จะถามคือไม่เป็นพิธีกรที่แย่งคนพูดอ่ะเพื่อนๆนึกภาพไหมนะ เจาะถูกจุดพอดีนะครับ เอาล่ะเพื่อนๆ จริงๆมันมีน้ำอีกเยอะนะครับถ้าผมตกหล่นยังไงนะ ต้องขออภัยนะครับผมไม่ใช่ล่ามหรือว่าเป็นนักข่าวมืออาชีพนะนี่คือแบบให้คิดว่าเพื่อนคุยกันแล้วกันนะผมจดเนื้อๆมาแบ่งปันกันนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาคิดยังไงกับอนาคตของวงการคริปโตเคอเรนซีมีความเห็นยังไงนะครับ เช่นเคยครับเพื่อนๆขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามขอบคุณเพื่อนใหม่ที่เข้ามากดติดตามนะครับขอบคุณทุกไลค์วิดีโอที่ผ่านมาเนี่ยนะครับขอบคุณจากใจเลย การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี DuuTorPai ครับผม